กราบสวัสดีทุกๆท่านที่ได้ชมคลิปนี้ ณ ที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมพุทธยันตี มาวันนี้ หก พฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สาธุชนทุกท่านต่างมาร่วมสามบุญใหญ่ หนึ่ง สร้างพระ สอง กฐิน สาม ร่วมซื้อที่ดินถวายวัด มาจะเล่าเรื่องราวการสร้างพระมีนามว่า พระชัยยโสภณ ศศิภรณ์ลือโชค หรือหลวงพ่อชนะศักดิ์สิทธิ์ เพื่อให้ทุกท่านกราบไหว้และขอพร ทั้งในเรื่องสุขภาพและการเงิน ท่านเจ้าภาพบริษัทศักดิ์พิรุณเคมีคอล และอีกทางบริษัทณฐฉัตรจำกัด ได้ถวายติดอุณาโลมทองคำแท้ หนักสามบาทกว่าๆ งามนักหนา ล้อมด้วยอัญมณีพระเคราะห์ แลประวัติพระปางนี้ก็มีกล่าวที่ได้เกิดการสร้างขึ้นมานั้นด้วยดำริของครูบาอาจารย์มะแห่งเทวาลัยพระคเนศบางปู ได้ดูชัยภูมิวัดแล้วว่าสมควรสร้างพระใหญ่ จึงได้กราบขออนุญาตเจ้าอาวาสพระอาจารย์สมุชัยยัน ชินวังโสหอมมิ่ง และได้รับความอนุเคราะห์จากท่านมา ให้สร้างโดยมิได้ให้รบกวน มิได้ให้เดือดร้อนในเรื่องทรัพย์ ของทางวัดทางมะนั้นได้ริเริ่มการออกแบบ อีกทั้งยังวางชัยภูมิสถานที่เพื่อให้เกื้อกูลลูกศิษย์และลูกหลาน รวมไปถึงสาธุชนทั้งสี่ทิศใหญ่และแปดทิศเล็ก จะได้เดินทางมาเพื่อกราบไหว้และขอพรให้เกิดสิริมงคลแก่ทุกท่านทุกคนที่ผ่านไปผ่านมา งานสร้างนี้ดำเนินการไปได้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว มะเลยให้แนะนำบริษัททั้งสองนี้รับกฐิน บวกร่วมซื้อที่ดินให้วัด และอีกมีพิธีเททองหล่อพระเกศ พร้อมกับขึ้นติดอุณาโลมทองคำแท้ เมื่อจบการพิธีนี้ยอดกฐินสามัคคีรวมยอดได้ณวันอาทิตย์ที่ หก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขึ้น สิบสาม ค่ำเดือน สิบสอง ของปีขาน ยอดทั้งสิ้นเป็นเงินรวม หกแสนห้าหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบสอง บาท นำบุญที่ทำณวันนี้มาฝากเพื่อนๆกัลยาณมิตรทุกคนทุกท่านเทอ
สืบสานพระพุทธศาสนา ให้ยืนยงคงถาวรให้ได้ห้าพันวัดสาก็ข้าเทิน สุนันตุพนโตเยเทวาสังฆาสมาคตา
หาน้ำผึ้งมานะครับถวายพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตลอดหนึ่งพรรษานะครับนี่ก็คือ
ดูลาเทพยาดาเจ้าทั้งหลาย
ความ
ภาย
ใครยังตกหล่นนะครับใครยังตกหล่น ทองแท่งยังได้อยู่นะครับช่างกำลังจะนำไปนะครับก็ อนุโมทนานะครับในส่วนบุญส่วนกุศลนะครับกับทางเจ้าภาพนะครับทองแท่งสุดท้ายนะครับเหลืออยู่แปดแท่ง
บนมีอินทาธิปติราชเจ้าเป็นเข้าเป็นประธานกับทั้งโสรสพมตนทรงวิมานลือเดช พระอาทิตย์เจ้าดวง
อ่ะ
ใสแสง
อ่ะให้ขายบ้างอ่ะ อ่ะ พ่อพ่อพ่อ อ่า นี่
ไปนะครับ
พุทธโคดมบรมโลกนาถศาสดาจารย์ญาณสัพพัญญู พระบรมครูผู้สั่งสอนแก่มวลหมู่เทพนิกร อินพรหมยมยักษ์ทั่วนันตสากลจักรวาลผู้มีญาณสงสารแก่มวลมนุษย์ ชาติภายหลังได้พระพุทธศักราชศาสนาไว้ ให้ครบถ้วน ห้าพัน วัสสา ถ้าจะนับเป็นเดือนก็ได้ หกหมื่น เดือนกว่าถ้าจะนับเป็นวันก็จะได้หนึ่งล้านสารพระพุทธศาสนาให้ยืนยงคงถาวรให้ได้ ห้าพัน วัดสาก็ข้าเทิน สุนันตุพนโตเยเทวาสังฆาสมาคตาดุลาเทพยาดาเจ้าทั้งหลาย ภายบนมีอินทาธิปติราชเจ้าเป็นเข้า
แสงทองส่องฟ้าดับปีเบิกธรณีให้มีความสุข ทุกอย่างให้แม่ปกคอย สิคอยทำแต่สิ่งดีๆขอบารมีให้แม่คุ้มครองขอบารมีให้แม่คุ้มครองน้องที่ถึงมาเมื่อนี้ดวงเป็นสักขีพิธีสูงส่งประสงค์ให้แม่ชี้นำสิสองวิธรรมให้พ้นความ
บาทสิบบาทร้อยบาทพันบาทนะครับ ไม่ให้เกินพันบาทนะครับ
ในของสีสง่า บารมีสุขศรีสวัสดิ์พิบัติกายา
กายสังขารขององค์แม่ย่าศรีปทุมมานะครับ
พระราหู
กำลังลำถวาย
อาสุรินทาตนมืดฟ้ามูมืดนาทั่วเวหนตนทรงวิมานภาษา ในอากาศกับทั้ง
นะครับไหนเราคุณยายที่ถือทองเมื่อกี้นี่เดินมาถามเรียนเชิญนะครับเรียนเชิญนะครับออกออกจากเบ้านะครับขยับถอยไปอีกนิดนึงถอยไปอีกนิดนึงออก นะครับ เอาให้สายสูตรยาวไปนะครับให้สายสูตรออกไปข้างนอก อ่าคุณ สามคน
เอาจัตุโลกบาลทั้งสี่คือพญาทัตตรถา
อ่าเจ้าหน้าที่ขอตองระฆัง
พญาวิรุณนาหาพญาวิรูปักขาพญากุเว
เยทังสุขโนสุโมโตจะสุเยทังพระมจาริสุปทา กายกรรมังวาจากรรมัง กินังปทากินังมโนกรรมังปณิ
โปรยข้างๆเอาลูกเออ
ได้
เท
อย่า
เด็ดเลย
เต
เข้าเบ้า
นะครับได้เด็ดเลย
อ่า
กินาปท
โปรยเลยลูกโปรย
เด็ดเลยนะครับ
ากิน
เลย
เป็นของขวัญนะครับ
านิก ตวานรพันตเท ป
อย่าเข้ามาอย่าเข้ามามันร้อนนะครับมันร้อนร้อนร้อนมาก
ทากิเน
ได้อยู่ในมือเด็ดเอาเลยนะครับสำหรับไม้เท้านี้ให้เจ้าภาพนะครับเจ้าภาพเอาไม้เท้าเลย ไม้สูตรที่เขาว่าต้นชี้ปลายปลายชี้รวยนะครับ อ่า บางทีอาจจะไม่เจอนะครับ
เดี๋ยวไม่เป็นไรลูกให้เขาเด็ดสายสิญจน์ไปแล้วก็เหลือเท่าไหร่เราเท่านั้นเขาเด็ดแล้วใช่ไหมลูก
อ่าให้ อ่าเด็ดเลยนะครับเด็ดเลย ผู้ใดได้ก่อม่วนคือสิได้หลายกว่าหมู่เนาะต้นปลายบ่
รู้ลาเจ้า เป็นเขาแก่เทพยาดาเจ้าทั้งหลาย หันใหญ่ยังอยู่ ทุกผู้ภาสัตตบุรพันจึงพร้อมกันมาถวายบาทกับทั้งพญานาคราชเฟื่อนฟังนาทีหลวง ปวงกุมพันและลิงลำพำพำจักคูวิญญาณตนทารงวิมานเยี่ยมพอ กับพญายมราชเจ้าหอดาดี นางธรณีนอนแนบน้ำต้นทุกธรรมนางน้อยเมขลา อันหักษาในมนุษย์
ไอ้สองนาทีพอละ
ห้อง
เขาถ่ายแล้วพ่อ ฮะ เขาถ่ายอยู่ อ่า
คนในวังวนและยานน้ำทุกท่านทำหินผา ในไผ่นาป่ากวงพวงพื้นปัตตภีโปกขรณีและยอมยา ทุกแหล่งลามหาไมนิโคตโพสี ทั้งเจดีย์แก้วคู่ตนสถิตอยู่ในประเทศราชธานี เมืองจันทบุรีลานสางหลวงกวงและหลวงงีไตรีพี เนื้อผาได้ผาดังกำไฟใส่กรุงศรีอยุธยากำไฟควาแดนแก้วเป็นเขต ตนอยู่ในประเทศของพญาเทพยาดาเจ้าทั้งหลาย
วาระบุญสามบุญ บุญแรกหล่อเกศ แล้วก็พระบูชาจำนวนเก้าองค์
ตนรักษายังบวรพระ
เก้าองค์ บุญที่สองบุญทอดผ้ากฐิน
สีสถาน
บุญที่สาม บุญติดคุณอารมณ์
เทพยาดาเจ้าตนรักษา
ตามนัดตามเวลา
ยังจักขุงพระธามพระบาทหูน้ำอาจนองหันลวงกับทั้งพวงเทพยดาเจ้าทั้งหลาย ตนรักษายังบวรพระพุทธศาสนาในขอบขันธสีมาขออัญเชิญเทพยดาเจ้าทั้งหลาย จงเสด็จลีลาลีลาลงมาประชุมชุมนุมกันณสถานที่นี้เพื่อฟังคำฝูงข้าพเจ้าทั้งหลายจะกล่าว ทุกตนทุกองค์ก็ข้าเทินสัพเพเทวา สา กัจจังอา ธนานังกโร มา
และสามารถติดตามการสร้างดาวนพเคราะห์ทั้งเก้าดวงล้อมองค์พระชัยยโสภณศศิภรณ์ลือโชค เอย